นี่เป็นพระอานนท์ เป็นสหชาติของพุทธเจ้าเป็นพุทธอุปัฏฐากดูแล พระพุทธเจ้าดูแล ภิกษุทั้งหลาย ดูแลอุบาสกอุบาสิกาว่า เกิดมา วันเดียวกันกับพระพุทธเจ้า มีต้นโพ แล้วก็มีพระอานนท์มีพิมพาแล้วก็นาง อนุมากัณฐกะนายชนะ มา แล้วก็เป็นที่ สำคัญคือท่าน ได้พร ห้าประการ คือเวลาที่ พระเจ้าเสด็จไปที่ใด ได้ของหรือว่าเขาถวายของมาก็ไม่ได้ มอบให้แก่พระอานนท์หรือว่าพระอานนท์ เวลาที่มีอุบาสิกาอุบาสกที่มาจากต่างไกลขออนุญาตเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าก็ สามารถที่จะเข้าเฝ้าได้ นี่ก็เป็น อีกส่วนหนึ่งแล้วก็อานนท์นั้นก็เป็น เรียกว่าเป็นพระที่น่าสงสารที่สุดนะก็ แม้แต่ จดจำคัมภีร์ แต่ท่านก็ได้ สำเร็จอรหันต์ช้าก็คือหลังจากพระเจ้า ปรินิพพานแล้วสามเดือน วันที่สำเร็จอรหันต์ของท่านก็คือวัน เรียกว่าเป็นการ ที่ท่านได้ <coughs> สังคายนา วันทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งก็คือวันที่สำเร็จอรหันต์ของพระ อานนท์แล้วก็ท่านก็เป็น พระตุปถากแล้วก็ยังเป็นผู้ที่ นิพพาน ที่ บนอากาศเข้าเตชะนะก็เพราะว่า ถ้าเราจะนิพพานที่ ข้างล่างก็กลัวว่าในเป็น เป็นประชาชนก็จะ มีการ แบ่งแยก ในเรื่องของพระธาตุต่างๆฉะนั้นท่านก็จึง ตัดปัญหาก็คือนิพพาน <coughs> ที่ กลางอากาศเพื่อจะทำให้ พระบรมสารีริกธาตุนั้น ได้แบ่งออกไป หรือว่าได้ห่อผ้าขาวลงไปที่สองส่วนของ แต่ละเมืองจึงเป็นกบิลพัสแล้วก็กรุงเทวทหะ ก็จะทำให้ ไม่มีการ แบ่งแยกกันแล้วก็ท่านก็เป็น มีอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีถือว่าเป็นพระที่ มีความสำคัญในพุทธศาสนา เป็นพุทธประถาของพุทธเจ้าแล้วก็ดูแล พระพุทธองค์ดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ดูแลบาสกบาสิกา ในการที่จะแบ่งเวลาแบ่งส่วนต่างๆให้ เหมาะสมเพื่อจะได้ฟังธรรมเพื่อจะได้เข้าเฝ้าของ จะได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นพระที่การเปรียบจัดระเบียบแล้วก็เป็นพระที่ ออกแบบชายจีวรของ พระ เพราะว่าท่านขึ้น เขาบนภูเขาและได้มองเห็น คันนาของชาวมคธท่านก็จึงได้มาออกแบบชายจีวรของ ภิกษุจนถึงปัจจุบันนี้ฉะนั้นก็เป็นนักออกแบบที่ สุดยอด